I'm the jump master.
ตาหน้าตาหน้าจานเดี๋ยวซูมหาดาบเดี๋ยวซูมหาดาบรีบลงให้รีบลงให้
Vámonos!
อันนี้ดาบป่ะอันนี้ดาบป่ะอันนี้ดาบป่ะ ใช่ฮะเปิดแหลงมาได้เลยเฮ้ยแล้วก็โหดเกินไง เฮ้ยแล้วดาบมันเกิดบนสะพานเอาดิ ดิ
An enemy landed near me, amigos. Yo, cracked an enemy shield.
นี่แล้วเพื่อนมันโดดตายไปหนึ่งตัว เขาโดดตายไปหนึ่งตัวแล้วจิ ว
They're not getting back up from that. That's how you kick off a match.
อ๋อมันตีไกลด้วยนี่หว่าดาบอ่ะ
Shot at.
นี่ไง
That's the last of them, amigos.
ตายไปก่อน
Booyah!
โคตรแรงเลยว่ะฮัลโหล
Thank you. fifty percent of the teams are down. Our odds keep getting better.
All right, amigos. There's some sick jumps around here calling my name. Ah, I'm hit! That's as fast as you can go.
Taking shots. Broke their shields.
จิวถอยกัน
Reloading.
New kill leader appointed.
Think they can handle my jammers?
No.
Recharging my shield. One sec.
Charging on my shield.
Hey, get down.
เออ แล้วยิงปืนไม่เป็นเลย <laughs>
Listen up, I'm getting shot at.
Go time! That was out for the count.
อุ้ยอะ อุ้ย แล้วคนเก็บดาบได้ไม่ใช่ผม ฮึด ช่วยหน่อยฮึบ
Engaging the
เออฆ่ามัน ฆ่ามันเออ
Got another squad coming in.
ใช่
Contact hostile.
นี่ นี่ ดาบคอแตกสวย
Last one down. Bien.
เพื่อนเก็บดาบมาละเพื่อนเก็บดาบมาละ
Round one. Beginning ring countdown.
สวย
None of us are in the ring. It is annoyingly effective.
เอาหวา มันเป็นแค่ลมแปรปรวนเท่านั้นเอง จิวจิวแล้วมึงแล้วมึงไม่แตะกูจริงดิ
On your feet. Lifeline's got your back.
ใช่ เออมาสามทีล่วง เอาหวานละสามทีล่วงว่ะเมื่อกี้ ฟันฟันฟัน นอนก็นอนไม่หลับ นั้นก็เข้ามานั่งเมามอยกับผมครับเอ๋
แล้วจบแล้ววะ
ใช่ถ้าถ้าแบบเนี้ยไม่นานหรอกเดี๋ยวก็จบละ
Hey, watch out.
เฮ้ยแล้วโดดแล้วล่วงลงข้างล่างอะดิ นี่
Enemy shield.
นี่ได้มาสอง
สวย
Down.
อีกตัวหนึ่งจิวอยู่นี่
Took out an enemy.
แทงให้อยู่แทงให้อยู่ ปล่อยมันเออ
That was their last one. There'll be no reinforcements. Snag some materials. Listen up. We got an enemy here.
Ring's next location is on your map. Have a look, s'il vous plaît.
Sending an arc star their way.
โดน ปาถ้าตาโดน
นะครับ
That squad's been sent home. Shots on me. Get behind my protector. Y'all ready to
เออ
Reloading.
I downed an adversary.
อุ้ยแล้วเกือบแตกหมดเหลือนิดเดียว
ไปสีแดง
ได้เลยครับคุณพาร์ท
ไฟฟ้าว่ะ
เองเปลี่ยนน่ะเองเปลี่ยนสีอ่ะ
อ๋อ เอาครับ เดี๋ยว
One landed near I've got some hits on me.
โอ้โหโดนลุมสามตัวดิ
สามตัวตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ก็สาม
ไม่รอดแล้วล่ะ
เป็นตัวเดียวแล้ว ไม่
It's raining enemies. One landed near
เก็บก่อนละเก็บก่อนละ
มีคน
มี
Fire.
ล้มไปหนึ่ง
ไปช่วย
Enemy down.
ช่วย
มาตึกคอ
Just giving my shields a recharge.
เป็นหนึ่งไมลินการเลย
เฮ้ย
อ๋อมีมาจากไหนไม่รู้
Listen up, the ring is not fast.
โอ้สองทางเลยว่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
What happened?
มีใครลงมาได้ไหมเนี่ย ยังไม่เห็น บูมเก็บเลยหรือไม่ก็ปิงเอ้ยหรือไม่ก็ไอจิวก็ได้เลือกเลย
ลง
En- enemies drop down near me.
ไม่ถึง
ไม่มาไม่มา
โอ้
ดาบล่วงดาบล่วงดาบล่วงตัวนี้ดาบตัวนี้ดาบ
Reloading. Just the two of us now. I'll try to keep us safe.
โอ้เลือด
Reloading. Enemy very close.
Round one. Beginning
Don't worry, I got a squad mate's banner. We're all in health drone if you need it. Just giving my shields a recharge.
แต่ทิ้งแต่ทิ้ง
Listen up, I'm getting shot at. Quit landing. I gotcha. Shield now. I've been down.
ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนอุ้ยจิว
There's a void in your heart.
ดีแล้วดีแล้ว
สไลด์มาเจอพอดีกันเลย
ใต้บ้านสองตัว
คอแตก
Spotted. Taking fire. Enemy down.
อุ้ยแล้วดาบเกาะมันแตก
โดนหลังอะดิ
On your feet, darling. Firing. Broke their shield now.
ล่วงหนึ่ง
Reload. Enemy.
มาหน่อยมาหน่อย
Shields broke.
ก็แตกก็แตกสวย
Thirty seconds. Rings close. Just
อีกตัวหนึ่งอยู่ในประตู เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่เลยอยู่นี่เลย ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวสวย
Enemy
ดาบพร้อมละดาบพร้อมละ
G'day, enemy here.
เกาะม่วงแตก ล่วงหนึ่ง เออแล้วแตกหมด
แตะหน่อย
ขอขอฮิวแป๊บนึง
Recharging my shields.
ใช้โดนไปแล้วเนี่ยเล่นดาบเลยมีดาบทั้งสามเล่ม
Second.
เก็บดาบก่อนเก็บดาบก่อน